สวัสดีครับเราจากภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีเห็นละ ผมมากินข้าว แล่งอยู่ร้านกิ่งไผ่ใบตอง โดย พี่นาวีปรางจโรดอยู่กับพี่นาวีปรางจโรด
สวัสดีครับ
พี่นาวีปรางจโรดเป็นคนอำเภอพนมทวน มาเป็นธุระเรื่องเสือเสือกลุ่ม แล้วก่อนสิเว้าเรื่องเสือกลุ่มเดี๋ยวสิเว้าเรื่อง การยื่นหนังสือมานี่จักหน่อยหนึ่ง การปรากฏว่าประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นแนวทาง ให้ทางสมาชิกให้ทางเครือข่าย เอฟ ซี คือกัน ได้เป็นแนวทางปฏิบัติต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างหนังสือ ลงในไลน์กลุ่ม ลงใน ในเพจของกลุ่มเกรียงไกร ไทยอ่อนและเพื่อนให้เบิ้งเป็นตัวอย่างก็เนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้ อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบนะครับว่าการตั้งด่านปกติเข้าเข้าใจว่าเป็นการตั้งที่ถูกต้อง ทุกครั้งที่เห็นด่านเข้าใจว่าเป็นด่านที่ถูกต้อง ผมได้สอบถามผู้รู้สอบถามเจ้าหน้าที่ ที่ผมก็บอกว่าผมมีคนหักคือกันก็ปรากฏว่าเพิ่นบอกว่าห้าสิบห้าสิบด่านส่วนหนึ่งลักไก่บ่ได้ขออนุญาตนายดอก เป็นด่านที่ตั้งขึ้นมาเองประสงค์ว่าที่ใบเสร็จก็หามาเนี่ยให้มันคือ ถ้าบ่เอาใบเสร็จนั่นก็ ร้อยใช้กระเป๋าเจ้าของนั่นแหละร้อยหนึ่งก็เอาห้าสิบบาทก็เอา ด้านละ สิบบาทห้าบาทอยู่ที่ทางสามร้อยยอดที่ผมเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละครับประมาณนั้น แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่นี่ ในการตั้งด่านในการเหตุงานของเฮาเนี่ย ผมอยากให้ล้อมร่วมเป็นแนวเดียวกันเป็นแนวทางเดียวกัน คำว่าเป็นแนวทางเดียวกัน ทุกครั้งที่ไปพ้อด่านให้ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งหนังสือ ร้องเรียนตรวจสอบการทำงานว่าตั้งด่านนี้ได้รับอนุญาตถูกต้องจริงหรือไม่เพราะว่าในด่านสิระบุชัดเจนว่าผู้ใดเป็นผู้ควบคุมด่าน มีเจ้าหน้าที่จากนายซื้ออย่างแน่หนึ่งสองสามสี่ห้าเด้ แต่ว่าที่ผ่านมาปรากฏว่าด่านไม่ได้เป็น อย่างที่ผมบอกดอก แสดงว่ามีการลักไก่ ถ้ามีลักไก่ถามว่าสิเฮ็ดหนังสือย้อนหลังเอกสารย้อนหลังได้บ่บ่ได้ลองเฮ็ดลองเบิ่ง ลองเฮ็ดลองเบิ่งคันอยากเจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมส่งไป ตรวจสอบหรือว่าเป็นขอร้องเรียนก็ดีแต่ว่าผมบ่ได้ไปขอตั้งแต่ สอง สองสามจังหวัดที่ไปแต่ว่าผมยื่นไปหลายหม่องหมายถึงว่าสิ่งที่ผมยื่นไปก็คือทั่วประเทศสถานีตำรวจภูธรทั่วประเทศทั้งประเทศไทยนี่แหละ ให้ทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้พิจารณาตามความเหมาะสมว่า ควรสิมีหรือควรสิบ่มีอันนี้มันพร่ำเพรื่อเกินไปแล้ว มันซ้ำตลาดนัดนั่นล่ะไปย่างไปหม่องไหนกับพ่อแต่ด่าน สร้างความเดือดร้อน แก่คนหาเช้ากินค่ำอย่างบ่เคยปรากฏมาก่อน พี่น้องครับถึงเวลาแล้วที่เฮาสิปลดแอกจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมขอเป็นผู้นำ เป็นผู้ก่อการดีแล้วแต่สิเอิ้นสิเป็นหัวหน้าสิเป็นหยังก็สร้างประสงค์เอิ้นหยังก็เอิ้นไปโลด หัวล้านก็บ่เครียดเอิ้นไปเลยบ่เป็นหยังเพราะว่าเฮามีจิตใจที่ดี เหตุเพื่อส่วนรวมแล้วเฮาบ่ต้องไปหวั่นไหว ม่านบ่มีบารมีบ่เกิด นี่แหละเป็นแนวทางก็ถือว่าประสบความสำเร็จแต่ว่าขณะเดียวกัน ถ้าผมสิได้เดินทางกลับในมืออื่นถ้ามีด่านผมก็สิไปไทยทอดสดแล้วก็สิไปส่งให้ส่วนราชการเกี่ยวที่เกี่ยวข้องคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบต่อไปแต่ว่าเป้าหมายของผม เป้าหมายอันนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆที่เล่าให้ฟังแต่ว่าเป้าหมายอีหลีคือการร่วมกลุ่ม เฟซบุ๊กเกรียงไกรไทยอ่อนและเพื่อน กลุ่มเกรียงไกรไทยอ่อนและเพื่อนเพื่อสิมาร่วมกันคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องทั้งประเทศต่อไป ทั้งประเทศต่อไป ซึ่งตรงนั้นเมื่อมีความพร้อมแล้วจังที่ผมบอกความพร้อมก็คือมวลชน พลังไล่มือซื้อการร่วมลงไล่มือซื้อ และก็ สัญลักษณ์การแสดงออกซึ่งสัญลักษณ์อ้าวผู้ใดต้องการให้เป็นกำลังใจของผมที่นี่ การเพื่อใน เป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆในการทำงาน ผมได้เปิดจองเสื้อกลุ่มแล้วเนี่ยแหละครับลักษณะเสื้อกลุ่มเมื่อนี้เป็น รวดเร็วจังหน่อยนะพี่นวี เอาว่าให้ฟังเนี่ยที่เป็นยังซี่บ่นี่ที่เป็นยังซี่บ่
ครับเป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบางอย่างให้รูปเขาหล่อกว่านี้นะฮะให้ชัดกว่านี้นะครับก็ปักเป็นแบบเรียบเลยอันนี้คือว่าเออพี่ต้องการเร็วมากผมก็เร็วมากก็ต่างคนต่างเนาะแต่ว่าเขาต้องการใส่จะถ่ายวันนี้เดี๋ยวนี้เลยก็ขอเป็นแบบนี้เป็นลายเส้นซึ่งผมต้องเอาไปทำให้หล่อกว่านี้เหมือนกว่านี้แล้วก็ปักเรียบนะครับ
อ่า คือคือคือลักษณะรูปนี่รูปรูปนี่ที่เป็นยังซี่
ใช่ครับ
อันอันนี้คือพระโพด
<laughs> นี่เป็นพระนะฮะ
เอออันอันนี้มันคือพระคือ หัวนี่แต่ว่าสิสิปักเต็มลักษณะปักเต็มแบบนี้นี่
ใช่ครับ
สิปักเต็มแต่ว่าบ่มีหมวกเด้หมายถึงว่านี่สิเอารูปเต็มแบบนี้ละ
ครับ
เอารูปเต็มแบบนี้ให้รอก็นี่อันอันนี้ยังมารออันนี้เบิ้งมาออกไหม เอามาเบิ้งเดี๋ยวสิหัวรอกันว่าเป็นรูปอีหยังพอดีว่ารูปเกรียงไกรไทยอ่อนแล้วก็สิเป็นลักษณะซี่แล้วก็อยู่ด้านข้างเป็นเนื้อผ้ายังดีผ้านุ่ม ผ้านุ่ม นะ ส่วนสีป่ะนี่ สีเป็นยังไงก็บอกให้ฟังหน่อยสีเสือ
ก็ขอให้เป็นสีดำก่อนในช่วงนี้ครับ
เป็นเป็นสีดำก่อน
ครับผมสีดำ
เป็นสีดำก่อนเนื่องจากไล่การผลิต ทุกโรงงานตอนนี้ผลิตสีดำเท่านั้นเพราะฉะนั้นสีขาวต้องถ่ายเล็กน้อยนึง
ใช่ครับ
สีดำ ที่นี่ผู้ใดสนใจราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าส่งบ่แพงดอก โอนเงินมาเหมือนเด้บ่ไปโอนเงินมาร้อยเดียวหรือเก้าสิบเก้าบาทให้สองร้อยอีกร้อยเก้าสิบเก้าไปเก็บที่หลังบ่เอา ต้องโอนเงินมาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตามรายละเอียดที่ผมให้นั่นละ ตามรายละเอียดที่ผมให้โอนเสร็จแล้วก็เอาใบสลิปเขียน ซื้อที่อยู่ ระบุชัดเจนว่าต้องการใส่ M S L เอ็กซ์ แอล หรือใส่อย่างต่างๆที่ท่านสามารถใส่ได้ ซื้อหาตัวกันราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือเก่า ซอยกันต่างซอยกันก็สิได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานสิบ่ได้รบกวน ทั้งเครือข่ายเลย เอฟ ซี ราคาผ้านี่เป็นถือว่าเป็นถือว่าสุดยอดแล้ว
ใช่ครับ
เป็นผ้าดีเกรดเกรด เอ
ใส่สบาย
ใส่สบาย
ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เป็นขน
ใส่เรา รู้สึกว่าภาคภูมิใจ ย่างไปใส่กับบยานคนกันใส่เสื้อตา นี่แหละถ้าผมแล้วนี่บ่มีย่าน ใส่เข้าไปมันคือจังเห็นบ่เด็กน้อย วิไลเทคนิค เวลาได้ ลงคู่ลงขั้นเข้าไปแล้ว ของผมคือกันแต่ว่าบ่มีปลุกเสกนะบ่บ่แมนเป็นเสื้อธรรมดาเป็นเสื้อกลุ่มเสื้อ เอฟ ซี เนาะเปิดจองล็อตแรกเปิดตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป กระเสื้อกระสิได้อยู่ประมาณประมาณวันที่เท่าไหร่อะปลายเดือนดิ
เออเสื้อทำไม่ทำเร็วฮะทำเร็ว
เออทำอ่าบ่เกินบ่เกินยี่สิบมื้อดอก
ใช่ครับ
บ่เกินบ่เกินนี่บ่เกินยี่สิบมื้อผมก็สิเอายอดร่วมมาทีเดียวนะครับผู้ใดสนใจก็อย่าลืมบ่ต้องโทรมาถามผมอีกดอกเอาตามรายละเอียดตามที่ผมเว้าล่ะ เสื้อผลิตสีดำส่วนสติกเกอร์รออีกจักระยะหนึ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้งานแต่แต่ละแห่งสติกเกอร์กับงานกระชุกคือกันสติกเกอร์รออีกระยะหนึ่งเอาเสื้อไปสักก่อนเนาะ เสื้อสีดำ นะสีดำสวยงามเหมาะพอดีนะในเทศกาลของเขา เออ เอาผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะให้กันกระซ้ำให้กำลังใจผมละ ปากว่าสิเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี เวลาบอกซื้อซอยซื้อเสื้อเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทยากว่าสั่นว่าแพงดอก ร่วมค่าส่งร่วมค่าส่งร่วมอย่างเรียบร้อยให้หมดแหละครับ อ่ะพี่นาวีต่อมีหยังบ่
ก็ เป็นกำลังใจให้ต่อไป
เล่าเนี่ย เอาเป็นกำลังใจ
ในการต่อสู้เพื่อ ทำให้ความยุติธรรมความถูกต้องเกิดขึ้นในสังคมนะขอเป็นกำลังใจให้ครับผม
อ้าวกินข้าวเพิ่นแล้วบ่ทันได้ยะถาอ๋อบ่ทันได้ขอบคุณขออภัย <laughs> อ่าต้องขอบคุณพี่นาวีมื้อนี้มากินอาหารร้านกิ่งไผ่ใบตองอยู่อำเภอท่าม่วงผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางกาญจนบุรีเด้อ ทางกาญจนบุรีบ่ต้องลดราคาดอกเพราะอาหารเพิ่นแซ่บคักกินอาหารพื้นเมืองพื้นเมืองของเมืองกาญบ่เป็นพื้นเมืองของอีสานเด้ข้าวเหนียวบ่มีบ่ต้องมาถามหา มีแต่ข้าวสวยแต่ว่าแซ่บคัก ผมกินมื้อนี้พี่นาวีสั่งต้มปลา ต้มต้มต้ม
ต้มปลาคังต้มยำปลาคัง
ต้มปลาคังต้มยำปลาคัง
ครับ ปลาคังผัดฉ่า
อ่าปลาเออโอ้ยแซ่บคักเฝ้ามาหิวเขา เดินทางการเดินทางเป็นเรื่องปกตินี่เนี่ยต้องขอบคุณมากมองได้กันคนคือผมนี่เด้อตกน้ำกะไหลตกไฟกะไหม้ถือปืนกะตายไปใส่กับบ่อึดแต่ผู้ผู้ดูผู้ผู้เลี้ยงผู้ ดูแลเด้ จังซี่ล่ะแต่ว่าส่วนที่คนที่มาปองไล่ผมปองบ่ได้ดอกซุมื้อนี่เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มันมีหน่วยงานสังกัดความมั่นคงใส่ จี พี เอส ติดตามผมแล้วทีนี้ผมไปใส่เขารู้หมด เห็นว่าอันทหารอยู่อิรักที่เขาไปรบเห็นว่ามันไฟแดงๆเวลาผมไปใส่นั่นตามผมไปนั่งไว้ เขาเอาให้ผมเบิ่งแล้วโอ้เงือดหลาย แสดงว่าผมเป็นบุคคลมีความสำคัญ ที่ระดับหน่วยงานทั้งความมั่นคงกับใส่ระดับ จี พี เอส ติดตามผมเออดีขึ้นกันนะดีดีก็เลยบ่ต้องบ่จำบ่จำเป็นต้องคุ้มกันคุ้มกันมันได้กระจายขึ้นเขาขันมันสิขาแต่ว่าให้มันรู้ว่ามี มีระบบป้องกันไว้ safety พอสมควรอยู่ ก็สมควรแก่เวลาเขาก็กินอิ่มเสือก็ได้ได้เสือตัวอย่างแล้วอันนี้ก็จะเฮ็ดให้งามกว่านี้จักหน่อยเฮ็ดให้งามกว่านี้เฮ็ดให้มันคือผมให้เป็นรูปเหมือนคือก็นี่ได้อันนี้ก็สิปรับปรุงเพราะว่ามื้อนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่าที่โรงงานเขา เฮ็ดเสือต้นแบบให้ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าเอาละเขามีต้นแบบเขามีเขามี เขามีตัวอย่างแล้วผู้ใดสนใจอ่ะฝ้าวสั่งมาใส่ได้ในงานหลายงานครับอ่ะอ่ะช่วยอีกจักหน่อยนะช่วยอีกจักหน่อยนะ เออ เอาไทยทั้งคุณน้ำเนี่ย อืม อ่ะ เออ อ้าวขอบคุณหลายๆมาทางนี้บ่มีด่านเด้อ บ่มีด่านหายาก หาด่านหาด่านหายากปานหาเห็ดพุ่นละ บ่มีตลอดเส้นทางเขาบอกว่าอยู่นครชัยศรีนครปฐมหลายบ่มี อ้าวมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนและกับพี่นาวีปรางจโรดและก็ให้ผมเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับสวัสดีครับ